ไปไปรับไปรับคนทางเอาถ่าย
วางโทรศัพท์ครับผมยกน้ำครับน้ำยกขึ้นครับน้ำยกขึ้นครับผมสาธุสาธุ
ตับวางนะครับ ไปเสร็จระวังมือนะครับไม่ถือไหว้นะครับ
ยกน้ำขึ้นครับผมสาธุสาธุ สาธุครับผม
เงินไม่รับนะครับ อะไรถวายเสร็จก็เอากลับบ้านบูชาได้เลยวางไว้นะครับ
สาธุสาธุครับผมแตะน้ำด้วยแตะน้ำด้วยครับผมแตะน้ำด้วย
แต่น้ำครับแม่แต่น้ำเลยครับ
แตะน้ำด้วยครับ
แต่น้ำครับแม่ถวายแต่น้ำ
มือแต่น้ำมือแต่
แตะน้ำ
จับจับ
แต่น้ำถวาย
ยกขึ้นนะครับยก
ยกได้ยกนะครับยกได้ยก
ยกไม่ได้แตะไว้ครับ
ยกได้ยกครับผม
แตะไว้ครับแตะน้ำแตะน้ำ
ยกได้ยกครับ สาธุครับผมสาธุ สาธุครับผม
ตีแล้วก็น้ำวางนะครับวางวางไว้วางไว้เดี๋ยวมีคนมาเก็บ
สาธุสาธุ ยกน้ำครับยกน้ำยกน้ำครับผมยกครับ
เอาไว้ด้านหลังครับ เอาไว้
รองเท้ารองเท้า
โอ้รองเท้าเอาไว้ข้างหลังครับผม
โทรศัพท์เก็บไว้รองเท้าไว้ข้างหลังครับรองเท้าไว้ข้างหลังครับ
เอาไว้ข้างหลังครับ
ไว้
สาธุสาธุ ยกน้ำครับยกไม่ได้แต่เอาครับผมเอามือแตะครับเอามือแตะ เอามือแตะเลยครับ ครับผมยกได้ยกนะครับยกได้ยก ยกไม่ได้แต่เอาครับผม สาธุสาธุ
นี่ประชาสัมพันธ์เหรอ
วางโทรศัพท์ลงพื้นก่อนคุณลุงครับครับผม สาธุสาธุครับผม
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ ยกได้ยกขึ้นเลยเอาวางเลยครับ
สาธุสาธุ ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา
พนมมือไว้ครับพนมมือไว้
สาธุสาธุ ยกไม่ได้แต่เอาก็ได้ครับผมสาธุสาธุ แต่เอาน้ำครับแตะแตะเอาครับจับจับนะ
แต่แต่ถวายน้ำแต่ถวายน้ำครับแต่
ครับผม
ยกได้ยกครับถ้ายกได้ก็ยกเลย
ครับผม สาธุสาธุ
เรียบร้อยเอาพวงมาลัยกลับไป เป็นมงคลครับ
แตะก็ได้ครับยกไม่ได้ก็แตะครับผม
สาธุสาธุ สาธุครับผมสาธุ สาธุครับผมสาธุ วางโทรศัพท์นะครับวางโทรศัพท์นะครับ สาธุสาธุ ครับผมสาธุสาธุ สาธุครับผมสาธุ ครับผมสาธุสาธุ น่าจะเป็นชั่วโมงใช่
พี่เอ่อพี่เดี๋ยวผมเชิญพี่พี่เข้ากลุ่มไลน์ไปเลยครับนะถ้าไม่ได้ก็ให้พี่พี่เชิญเข้ากลุ่มไลน์เลยครับ
จับน้ำจับน้ำครับ สาธุสาธุ ครับผมสาธุสาธุครับผม
ไปประสานกับทีมได้นะ ไม่มีรถมาเก็บน้ำไหมกี่คัน
นั่งโมแมนมันพักคนไหน บอกคุณชอบ
จบแล้ว